พรรคส้มอะฮะ รวบเมืองกรุง สามสิบสาม เขต
เขาไม่ขายเท้งณัฐพงษ์เขาไม่ได้ขายนโยบาย แต่เขาขึ้นบิลบอร์ดคำเดียวเลยคือเปลี่ยนความสดของพรรคส้มอย่างหนึ่งคือว่าไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอยากลองสักทีนึงอะ
พูดหยาบ ๆ คือหมาตัวไหนก็ได้ลง ลงถ้า ถ้าใส่สีส้มมาก็กาได้หมด คนกรุงเทพคิดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันเป็นคะแนนเขาเรียกว่าแนวดิ่ง แนวดิ่งก็คือพวกที่อยู่ในคอนโด ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพรรคประชาชน เรายังไม่เคยเห็นพรรคการเมืองไหนได้สสมากขนาดนี้สองสมัยติดต่อกันในกรุงเทพ พี่ว่าประกันสังคมอ่ะมีมีเหตุผลที่ทำให้เขาแรงขึ้นมาตอนตอนปลาย
ถ้าได้เป็นรัฐบาล ถ้าไม่จัดการเรื่องนี้เนี่ย คุณอนุทินเสียหายนะ
แต่สิ่งหนึ่งจริงๆที่คุณอนุทินควรทำด้วยและสังคมไม่ควรปล่อยให้มันแบบหายไปกับสายลม มันก็คือเรื่องของตึกสกายไนน์ และคำถามที่ต้องถามรัฐบาลอนุทินต่อก็คือว่าจะเอาเงินภาษีนะคะที่คุณทักษิณจะต้องจ่ายเราอ่ะกลับมาเมื่อไหร่ จะเอาเงินที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องชดเชยเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยมาคืนแผ่นดินเมื่อไหร่ แม้เขาจะกวาดในส่วนของกทมได้มากก็จริง แต่มันคือการเจ็บหนักนะ เพราะว่ามันได้น้อยกว่าเดิมไปตั้ง สามสิบสี่สิบ ที่นั่งอ่ะ พรรคอื่นๆอ่ะเขาหลีกกันแล้ว และเขาก็รวมกันเพื่อที่จะจัดการยำส้ม
รวมหัวเฝ้าบ้าน เห่าความจริงกัดไม่ปล่อย
สวัสดีครับพี่สมจิตครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาคุยในมุมที่หลาย ๆ คนอยากรู้ แต่ว่ายังไม่ ไม่ค่อยมีใครวิเคราะห์กันนะฮะ
อืม
เกี่ยวกับกรณีที่พรรคส้มอะฮะ รวบเมืองกรุง สามสิบสาม เขตไม่แบ่งให้ใครอะฮะ พี่สมจิตคิดว่ามันมาจากเหตุผลอะไรอะครับ
พี่ว่าประกันสังคมอ่ะมีมีเหตุผลที่ทำให้เขาแรงขึ้นมาตอนตอนปลาย แล้วพี่ว่าหัวคะแนนคนสำคัญของทางพรรคส้มพรรคส้มต้องเอาดอกไม้ไปขอบคุณนะ คือคุณแสวงบุญมี
คือ
ที่
ทำไมอะ
ที่ไปพูดเรื่องนี้นี่ไงว่าถ้าคุณไม่อะไรนะไม่มั่นใจในกรรมการ ก็ไม่ต้องไปเลือกตั้ง
อือ ๆ
เออมันเป็นคำพูดที่ไปกระตุ้นอารมณ์คนน่ะแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้มีกกต.คนก็จะโน้มเอียงไปในทางที่เห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคส้มเคลื่อนไหวมาโดยตลอด เกี่ยวกับเรื่องของความห่วยใช้คำง่ายๆความห่วยขององค์กรอิสระอย่างเงี้ยนะคือมันไปผสมผสานกันกับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยที่มันเกิดก็คือพี่ว่าเรื่องคลิปอะคลิปหลุดอะพี่ว่าเสียงเหมือนคุณศักดาวิเชียรศิลป์ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็แพ้เลือกตั้งไปนะคุณศักดาเนี่ยที่บอกเอ่อมีอยู่คำในนั้นนะว่าเหมือนกับถ้าส้มได้เลือกตั้งมาสุดท้ายก็จะตั้งรัฐเอ่อจะมีความวุ่นวายจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติรัฐประหารไอ้คำพวกเนี้ยมันถูกไปกระตุ้น
อือๆอือ
อารมณ์ของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไปเลือกตั้งฉันอยากเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายแล้วมันมีอะไรที่มองไม่เห็นมาคอยจัดการหรือคอยสกัดกั้นเจตนารมณ์ของประชาชนไอ้อันเนี้ยมันถูกปลุกในลักษณะแบบนี้ไงดังนั้นน่ะมันหลายอย่างเนี่ยมันเข้าทางพรรคประชาชนในตอนท้ายๆนะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พรรคประชาชนเนี่ยเขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสูญเสียมากคือเขตซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วจำได้ใช่ไหมคะที่บอกว่าเอ่อพรรคพรรคอื่นๆน่ะเขาหลีกกันแล้วและเขาก็รวมกันเพื่อที่จะจัดการยำส้มพูดง่ายๆเพราะก่อนหน้านี้ที่ส้มได้มาแบบเป็นกอบเป็นกำอ่ะเนื่องจากว่าเสียงมันแตกไงเออแต่ตอนเนี้ยเขาไม่ได้มันไม่ได้แตกแล้วยกตัวอย่างชลบุรีง่ายๆแบบเนี้ยเห็นไหม
อือๆ อืม อือ ๆ
คุณเอ่อสุชาติชมกลิ่นมาเออมาแบบเต็มเลยอย่างเงี้ยมันก็แสดงให้เห็นว่าในหลายพื้นที่เนี่ยส้มก็โดนแบบนี้แหละนะคะในขณะเดียวกันกระแสเขาเนี่ยก็ไม่ได้แรงเท่ากับเอ่อตอนปีหกหกอันนี้หมายถึงภาพรวมทั่วประเทศเนาะแต่ทำไมกรุงเทพเนี่ยยังเทใจให้พรรคส้มพี่คิดว่าเนี่ยอย่างที่บอกไอ้สามเรื่องนั้นนะมีมีผลกับความอ่อนไหวของคนกรุง
บ้านใหม่ย่านยบ้านใหญ่อือ ๆ ครับ พี่สมจิตบอกว่า เรื่องประกันสังคมเนี่ย ทำให้คนกรุงเทพเนี่ยเทใจให้กับพรรคประชาชน
อืม
เอ๊ะ แสดงว่าคนกรุงเทพเนี่ยห่วง ห่วงเรื่อง เอ่อ สวัสดิการที่เขาจะได้หลังจากประกันสังคมอะไรพวกนี้เหรอครับ แล้วต่างจังหวัดเขาไม่
ไม่ใช่พี่ว่าคน
เขาไม่ซีเรียส
คนคนกรุงเทพเนี่ยมนุษย์เงินเดือนเยอะ
อือ ๆ
เออเป็นคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเยอะ ถูกไหมดังนั้นน่ะเขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมมีความเจ็บปวดกับไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีพรรคประชาชนที่พูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นน่ะเนาะในเรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยขนาดเรื่องนี้มันแรงขนาดไหนขนาดถึงขั้นคุณอนุทินเองอ่ะก็ยังพูดว่าเขาก็จะต้องมาจัดการในเรื่องนี้เลยถูกไหมพรรคการเมืองอื่นแม้ว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องมาพูดเรื่องนี้ด้วยกำหนดเป็นนโยบายมีไทม์ไลน์ด้วยซ้ำไปว่าจะเข้ามาจัดการภายในภายในเมื่อไหร่ดังนั้นมันเป็นประเด็นอ่อนไหวในใจคนเพราะว่ามันมีคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตั้งยี่สิบห้าล้านคนน่ะแล้วคนในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเป็นมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เป็นมนุษย์เงินเดือนในขณะเดียวกันเนี่ยพี่ว่าเอ่อคนกรุงเทพเนี่ยอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
อือ ๆ
พี่ว่าเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
เรื่องประกันสังคมเนี่ย อันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่
อืม
นะครับว่า คนเขาค่อนข้างจะให้เครดิตกับคุณไอซ์นะครับ เพราะว่าประกันสังคมเนี่ยทาง
อืม
ทางพรรคประชาชนเป็นขุดมาแต่ต้น แล้วก็เขากัดไม่ปล่อย และที่สำคัญผมว่า
อืม
คุณอนุทินเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องนี้ช้าเกินไป คือก็ควรจะทำเรื่องนี้ take action มันเร็วกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร คุณอนุทินบอกได้ไหม บอกว่าจะ จะจัดการเรื่องประกันสังคม ถ้าได้เป็นรัฐบาล ถ้าไม่จัดการเรื่องนี้เนี่ย คุณอนุทินเสียหายนะ แล้วบอกว่าจะเปลี่ยน
อืม
ระบบการบริหารเงินให้เป็นเหมือนกบข.
อืม
ใช่ไหมครับ ที่บอกอะครับ
ที่คุณอนุทินยังไม่ได้พูดชัดขนาดนั้น แต่บอกว่าเหมือนกับว่าจะเข้ามาดูเกี่ยวกับปัญหาเรื่องพวกนี้ถูกไหมแต่สิ่งหนึ่งจริงๆที่คุณอนุทินควรทำด้วยและสังคมไม่ควรปล่อยให้มันแบบหายไปกับสายลม มันก็คือเรื่องของตึกสกายไนน์ ที่
อืม ๆ ใช่
เขาไปซื้อด้วยราคาแพง แล้วในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยคือตอนนั้นให้ปลัดใช่ไหมตั้งคณะกรรมการอะไรเรียบร้อยสรุปมาแล้วด้วยว่าซื้อในราคาที่มันแพงเกินความเป็นจริงอันเนี้ยมันหายไปเลยไงไม่ไม่ไม่ได้จัดการดังนั้นน่ะถ้าคุณจะจัดการจริงคุณก็ควรจะจัดการในเรื่องนี้ด้วยแต่เราคงส่วนตัวพี่ว่ามันก็คงคาดหวังยากเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันไปเกี่ยวพันกับคุณสันติพร้อมพัฒน์เพราะว่าตึกเนี่ยลูกชายเขามีส่วนเกี่ยวข้องถูกไหมคะแล้วตอนนั้นคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นแม้ว่าตัวคุณสุชาติจะบอกว่าเรื่องของกองทุนประกันสังคมฉันไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่แบบพอมันเชื่อมโยงกันแบบเนี้ยมันก็ถูกมองได้ว่าเอ้ยคนที่มีส่วนพัวพันน่ะมันไป อยู่กับพรรคคุณซะแล้วแล้วคุณจะจัดการในเรื่องเหล่านี้อย่างไรซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้พี่ว่ามันก็จะเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับรัฐบาลของคุณอนุทินต่อจากนี้มันจะมีคำถามเรื่องพวกนี้ตามมาและคำถามที่ต้องถามรัฐบาลอนุทินต่อก็คือว่าจะเอาเงินภาษีนะคะที่คุณทักษิณจะต้องจ่ายเราอ่ะกลับมาเมื่อไหร่ จะเอาเงินที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องชดเชยเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยมาคืนแผ่นดินเมื่อไหร่เพราะเรื่องพวกนี้ก็คือปล่อยเงียบเลยเหมือนกับจบแค่คำพิพากษาแต่ไม่ได้มีการไปเอาเงินเหล่านั้นกลับมาคนที่จะต้องตอบเรื่องนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเราก็คิดว่าต่อไปก็คือคุณคุณเอกนิติถูกไหมเออก็ต้องดูว่าเขาจะจัดการในเรื่องแบบนี้ยังไงส่วนทางพรรคส้มเนี่ยเอ่อมีคนบอกนะเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะนุว่าเขาไม่เคยเห็นเอ่อในส่วนของทางผู้สมัครพรรคส้มเนี่ยไปหาเสียงเท่าไหร่เลยเวลาไปเดินเนี่ยอาจจะไปเจอกับพรรคการเมืองอื่นสวนกันมั่งแต่ไม่ค่อยเจอพรรคส้มเนี่ยหาเสียงอยู่ในกทม
เอกนิติ ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็เปรียบเทียบอย่างนี้เขาบอกว่า มันเหมือนผีเลยอะ ไอ้คำว่าผีคือหมายถึงว่าคนที่ไปเลือกอะไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนอะแต่แบบอยู่ๆก็เฮโลโลแล้วก็ไปเลือกพรรคพรรคส้ม เพราะว่าเราไม่เห็นเขาหาเสียงด้วยซ้ำไปอะไรทำนองลักษณะแบบเนี้ยเนาะดังนั้นเนี่ยพี่ว่าเขาเรียกอะไรแนวแนวดิ่งใช่ไหมบ้านคอนโด อันเนี้ยพวกเนี้ยมีผลมากกับตัวของพรรคพรรคส้ม
ช่วยพี่สมจิตอธิบายหน่อยครับ แนวดิ่งคอนโดมีผลกับพรรคส้ม มัน มันหมายถึงอะไรครับ?
แนวดิ่งก็คือพวกที่อยู่ในคอนโด คือจะเป็นคะแนนที่คุณไม่มีทางไปรู้เลยว่าเขารู้สึกเขาคิดยังไงเพราะว่าการเข้าถึงในการหาเสียงอ่ะมันลำบาก เราเวลาเราเห็นเวลาพวกผู้สมัครเขาเข้าถึงเขาหาเสียงเนี่ยไปตลาด ไปตามย่านชุมชนถูกไหมคะแต่คอนโดเนี่ยคุณเข้าไปไม่ได้คุณเข้าไม่ถึง
อืมใช่
บ้านล้อมรั้วอย่างเงี้ย คุณเข้าไม่ถึง คุณไม่รู้เลยว่า ว่าเขาคิดอะไร พี่ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ พี่แบบ เอ่อ ไปห้างเนี่ย ห้างเนี่ย แล้วก็อยู่ใน ในลิฟต์นะ เด็กตัวเล็กเลยนะ เด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบอะ อยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า หนูจะเลือกพรรคประชาชน เออ แล้วแม่เขาคงจะรู้ว่าแบบ เอ้ย ไม่ ไม่ควรพูดอะไรอย่างนี้นะ แล้วเด็กบังเอิญเป็นเด็กแฝดด้วยนะ เด็กผู้หญิง คนหนึ่งพูดปุ๊บ แม่ก็เหมือนกับ แบบ อะไรอะ ดันลูกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กอีกคนเสริมต่ออีก ว่ายังไงก็ต้องเลือกพรรคประชาชน อันเนี้ยมันทำให้พี่รู้สึกว่า โอ้โห มันซึมลึกกับตัว ตัวคนน่ะ โดยที่บางทีเราไม่รู้นะ แล้วแม่ของเด็กเนี่ยก็น่าจะอายุประมาณแบบ สี่สิบ กว่า เอ่อ สี่สิบ ปลายๆอ่ะ แสดงให้เห็นว่าคนรุ่นตรงเนี้ย ก็ยังคงเลือกพรรคประชาชน ไอ ไอเวลาที่เราไปเจอโดยบังเอิญอ่ะ มันคือตัวสุ่มที่ ที่ดีมากนะ ที่จะบอกได้ว่าความรู้สึกของคนกรุงอ่ะ มาคิดยังไงนะ แสดงให้เห็นว่าคนกรุงเทพเนี่ย พี่ว่าอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยน ไอ้คำที่เขาแบบว่า เอ่อ โปรโมทครั้งสุดท้ายอ่ะ เขาใช้คำเดียวเลย เขาไม่ขายเท้งณัฐพงษ์ เขาไม่ได้ขายนโยบาย แต่เขาขึ้นบิลบอร์ดคำเดียวเลย คือเปลี่ยน
อ้อ
นั่นคือเล่นกับ เอ่อ อารมณ์ในใจคนลึกๆอ่ะ ที่อยากเปลี่ยน มันก็คือคำเดียวกันนะ กับที่เล่นตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงแต่ว่าคำไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง มีลุงไม่มีเราอ่ะ มันก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนลุง ใช่ไหม เปลี่ยนทหารที่คิดว่าคนเนี่ยเบื่อหน่ายเพราะอยู่กันมายาวนาน คำนี้ก็เหมือนกันคือเปลี่ยน มันแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ของคนกรุงเทพเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ การบริหารที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหา และก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และข้อสดอะ ความสดอะของพรรคส้มอย่างหนึ่งคือว่าไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอยากลองสักทีนึงอะ อยากรู้ว่า
อืม
ถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วมันจะพาประเทศไปได้ขนาดไหน มันเหมือนความหวังมี
ครับ
แต่มันยังเคยยังไปไม่สุดอะ มันก็เลยทำให้คนน่ะเท อืม
อืม ก็อาจจะเป็นอย่างที่พี่สมจิตบอกครับ คนอยากเปลี่ยน คน คนเบื่อกับนักการเมืองหน้าเดิม ๆ เก่า ๆ เคยบริหารประเทศมาแล้ว ปัญหามาเยอะก็อาจจะยอ
อืม
อยากจะลองเปลี่ยนดู แล้วก็พรรคประชาชนเขายังไม่เคยบริหาร ก็ลองให้มัน ให้โอกาสมันสักหน่อย ซึ่งการลองแบบนี้นะครับพี่สมจิต มันทำให้เกิดความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ใครที่เป็นพรรคส้มเนี่ย ใครก็ได้เหรอ ลงมาสมัคร คนกรุงเทพก็เลือกเขาได้เลย อย่างเช่นเขตหนึ่งเนี่ยครับ
อืม
มีด็อกเตอร์อยู่ประมาณ สาม ด็อกเตอร์ครับ ที่พี่ได้อ่านเอา
อืม
ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าทั้ง สาม ด็อกเตอร์จาก สาม พรรคเนี่ย การศึกษาดี โพรไฟล์ดี แพ้แกนนำม็อบ จากพรรคส้มคือคุณเสกสิทธิ์อะฮะ
อืม
ที่เคยเป็นแกนนำม็อบเด็กธรรมศาสตร์ สาม นิ้วอะฮะ มันเลยกลายเป็นว่า
อืม
เอ๊ะ คุณเอาใครก็ได้เหรอ ถ้าเป็นพรรคส้ม สมัยก่อนประชาธิปัตย์ลงเสาไฟฟ้าก็ ก็ได้มาเป็น สส ตอนนี้ใครก็ได้ พูดง่าย ๆ คือถ้าพูดหยาบ ๆ คือหมาตัวไหนก็ได้ลง ลง ถ้า ถ้าใส่สีส้มมาก็กาได้หมด คนกรุงเทพคิดขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันควรจะเลือกนิดหนึ่งไหมอะ ต่อให้ชอบพรรค
อืม
ก็ควรจะเลือกผู้สมัครนิดหนึ่งไหม หรือเปล่าอะครับ
อืม ก็เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของของพรรคประชาชน ที่ตอนเนี้ยเอ่อวางรากฐานในส่วนของกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะ เรายังไม่เคยเห็นพรรคการเมืองไหนได้สสมากขนาดนี้สองสมัยติดต่อกันในกรุงเทพ แต่พรรคประชาชนเนี่ยทำทำได้ใช่ไหมจากสามสิบสองมาเป็นสามสิบสามตอนที่เอ่อพลตรีจำลองศรีเมืองอ่ะที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ฟีเวอร์ช่วงนั้นเออ
ฟีเวอร์เออก็ยังแบบว่าได้แค่สมัยเดียวของพลตรีจำลองหลังจากนั้นก็เริ่มค่อยๆ down ลงถูกไหมแต่เนี่ยเขาทำสองสมัยติดต่อกันเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าพี่ว่าอารมณ์คนกรุงเทพเนี่ยมันมันเปลี่ยนจริงๆและอันเนี้ยคือโจทย์ใหญ่โจทย์ยากนะของคนที่เอ่อทำการเมืองต่อจากนี้โดยเฉพาะคนที่เคยมีฐานเสียงอยู่ในกรุงเทพเอาพูดง่ายๆอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยพี่ว่าลำบากในในการจะเดินการเมืองต่อต่อจากนี้นะเพราะว่าต้องช่วงชิงจากเอ่อกทมซึ่งพรรคประชาประชาชนเนี่ยยึดหัวหาดแล้วส่วนภาคใต้กระแสดีมากสุดท้ายก็ยังแพ้ภูมิใจไทยและสองฐานเสียงเนี่ยคือฐานเสียงสำคัญที่สุดของประชาธิปัตย์โจทย์จากโจทย์ประชาธิปัตย์ต่อจากเนี้ยเลยเลยไม่ง่ายเลยที่ที่จะเดินต่อจากนี้นะในในแง่ของการดึงความนิยมกลับมาเนาะแต่มันก็ขึ้นอยู่ว่าเนี่ยเป็นฝ่ายค้านเที่ยวเนี้ยแล้วจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับพรรคประชาชนเที่ยวเนี้ยแม้เขาจะกวาดในส่วนของเอ่อกทมได้มากก็จริงแต่มันคือการเจ็บหนักนะเพราะว่ามันได้น้อยกว่าเดิมไปตั้ง สามสิบสี่สิบ ที่นั่งอ่ะซึ่งจริงๆเราก็เคยคุยกันนะว่าจริงๆเขาไม่เขาคงจะได้น้อยกว่าเดิมเนาะเพราะกระแสมันลดลงแต่พี่ว่าสิ่งที่เขาควรทำคือเขาต้องถอดบทเรียนไม่ใช่พวกบรรดาด้อมทั้งหลายแหล่เนี่ยไปด่าว่าคนต่างจังหวัดแบบเหมือนกับโง่กว่าคนกรุงเทพเห็นไหมคนกรุงเทพเนี่ยเลือกแต่คนต่างจังหวัดเนี่ยเหมือนจะโดนซื้อโดนโน่นโดนนี่อะไรจริงๆมันอาจจะมีปัญหาเรื่องปัจจัยเรื่องเงินอันนี้หมายถึงด้อมพูดอะนะไม่ใช่ไม่ใช่บรรดาแกนนำเนาะอันเนี้ยมันก็คือไอ้สิ่งที่มันถูกปลูกฝังอะในเรื่องของวัฒนธรรมดูถูกทางการเมืองอะมันมันกินฝังรากลึกมากแล้วพอสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาย้อนย้อนมาทำร้ายตัวเองเพราะบางทีอะระหว่างเอ่อข่าวข่าวหนึ่งมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของพรรคพอมันมีท้ายความเห็นมาเราจะเห็นไอ้ท้ายความเห็นนั้นน่ะด่ากันไปมา
อืม ครับ
ระหว่างคนที่สนับสนุนอีกคน คนที่ไม่สนับสนุนอีกคน สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เล้าอารมณ์กันไปเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่มีเหตุผลในการที่จะยึดโยงซึ่งกันและกัน มีแต่ว่าฉันจะเอาชนะคะคานกัน
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วอ่ะ พรรคประชาชนมันเลยถูกมองว่าเป็นลัทธิตอนเนี้ย มันถูกมองว่าเหมือนกับการสร้างลัทธิขึ้นมา แล้วทำให้คนเนี่ยมันอยู่เหนือเหตุผล ดังนั้นเนี่ยพรรคประชาชนก็ต้องพยายามที่จะฉีกตัวเองอ่ะให้ได้ออกจากนี้ พิสูจน์ตัวเองให้ได้มากขึ้น มีวุฒิภาวะทางการเมืองให้มากขึ้น พี่มองว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ว่ามันควรจะย้อนดูบทเรียนเพื่อที่จะได้เรียนรู้ว่าความผิดพลาดนั้นคืออะไร ไม่ใช่แค่พรรคส้มหรอก ทุกพรรค อืม
ครับ ชอบที่สมจิตบอกว่า คนที่ศรัทธาพรรคส้มเนี่ย เริ่ม เริ่มมีความรู้สึกว่า พรรคส้มมันไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง มันเริ่มเป็นลัทธิอะครับ ทำให้คนที่ศรัทธาพรรคส้มเนี่ย
อืม
มันไม่มีเหตุผล มันมีความศรัทธาอะครับ ทีนี้
อืม
คือมันเรื่องที่น่าแปลก ก็คือว่าคนกรุงเทพเนี่ยอยากเปลี่ยน ถึงขนาดที่ใครก็ได้ที่ใส่เสื้อสีส้มก็เป็น สส. ได้ โดยที่ไม่คำนึงว่าพรรคส้ม เอ่อ บุลลีสถาบัน ต้องการจะทำร้ายสถาบัน ดูหมิ่นทหาร ไม่เคยลงพื้นที่ ไม่เคยเห็น สส. พรรคส้มมาดูแลประชาชนในพื้นที่ต่าง ๆ นานา เหล่านี้มองข้ามไปหมด เพียงแค่ประโยคเดียวคืออยากเปลี่ยน
พี่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งนะ เราอาจจะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคนกรุงเทพที่เลือกเนี่ย คือมีอารมณ์ร่วมเดียวกันกับพรรคส้มแล้ว เข้าใจความหมายพี่ไหม คือที่นุพูดนุบอกว่าบูลลี่สถาบันนะ เรื่องนี้นะ ทำไมเขาถึงไอ้นั่น อ้าว ถ้าเขาเลือกได้แสดงว่าเขายอมรับสิ่งที่พรรคส้มทำ อันเนี้ยมันที่พี่บอกไงว่ามันกินลึกจนกระทั่งแบบมัน มัน มันน่ากลัวนะ สำหรับความรู้สึกของคน เพราะว่าคนกรุงเทพเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้เลือกเพราะเงินแน่ๆ ถูกไหม ดังนั้นไอ้สิ่งพวกเนี้ยเรากำลังคิดว่าวัฒนธรรม เฮ้ย คนเนี่ยวัฒนธรรม วัฒนธรรมการเมืองเนี่ย สสจะต้องติดพื้นที่ สสต้องทำนู่นทำนี่ให้ประชาชนถูกไหม แต่อย่างที่พี่บอกไงว่ามันมีมนุษย์เงินเดือนเยอะ มันมีแบบ เอ่อ คนที่เขาไม่ได้พึ่งสสเหมือนอย่างต่างจังหวัดเยอะ ดังนั้นไอ้สิ่งเนี้ยเขาก็สร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่นะพรรคส้มอ่ะ ที่เขาบอกบอกว่าคนเป็นสสไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยประชาชน คำของเขาประมาณเนี้ยนะ อาจจะมีคำที่แบบดูดีกว่านี้แหละ แต่คำของเขาคือประมาณนี้ แล้วคนก็จะว่าเขาบอกว่าเอ้าคุณนิยามความเป็นสสผิดหรือเปล่า ไอ้เพราะว่าความระบบอุปถัมภ์คนประชาชนคนไทยเนี่ยยังต้องการที่จะพึ่งพาสส แต่เขาสร้างวัฒนธรรมแบบเนี้ยแล้วคนกรุงเทพเองอ่ะที่ที่เราไม่ใช่ชุมชนอ่ะเราก็ไม่ได้พึ่งสสนะ ถูกไหมดังนั้นน่ะมันก็เลยไม่ได้มีผลกับการเลือกตั้งของคนกรุงเทพอันนี้ที่ที่พี่คิดนะซึ่งอันเนี้ยแหละคือคือจุดที่พี่ว่ามันซึมลึกอ่ะมันซึมลึก
อืม
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่า คนกรุงเทพบางส่วนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ยซึมลึก ก็ไม่ต่างจากพรรค จากสาวกเสื้อแดงอะครับ ที่รักทักษิณนะครับ
อืม
และซึมมาเป็นเวลา
อืม
ยี่สิบ ปี จะดีจะชั่วทักษิณจะโกงยังไงก็ เสื้อแดงก็ไม่เคยเว้นที่จะไม่รักทักษิณนะครับ สาวกด้อมส้มในกทม.
อืม
ก็จะอารมณ์เดียวกันนะครับ อันนี้ไม่ได้บุลลี สว เออ อันนี้ไม่ได้บุลลีนะครับ คนที่เป็นด้อมส้ม แต่กำลังวิเคราะห์ให้ฟังว่า เอ๊ะ การรักใคร่ชอบพอนักการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ย มันต้องมีเหตุและก็มีผล
อืม
คำถามสุดท้ายถามพี่สมจิตนะครับว่า
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปี เจ็ดหนึ่ง ก็ได้ ค มีคนบอกว่ารัฐบาลอยู่ได้ประมาณ สอง ปีครับ
อืม
พรรคส้ม
คือ
จะเอาชนะในเขตกทม. สามสิบสาม เขตเหมือนเดิมไหม หรือยังไม่แน่
คือเรายังไม่สามารถที่จะฟันธงตอนนี้ได้ เพราะว่าระหว่างทางปีสองปีเนี่ยมันจะเกิดอะไรอีกมากมายเนาะ อย่างเช่นในระหว่างทางตอนนี้เนี่ยพรรคส้มเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียขุนพลสำคัญไปจากเรื่องของ สี่สิบสี่ สส เพราะว่ามันก็งวดเข้ามาแล้วในการที่จะตัดสินตอนแรกเดิมเนี่ยมันมีรายงานข่าวจากทางมติชนออกมาว่ามีคำตัดสินมีมติเรียบร้อยแล้วโดนหมดทั้ง สี่สิบสี่ คน แต่ตอนหลังเนี่ยตัวของเลขาปปชออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้มีมติ ดังนั้นอันเนี้ยมันก็เลยต้องรอว่าตกลงมติเนี่ยที่จะออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติว่าออกมาว่ามีความผิดทั้งหมด สี่สิบสี่ จะมีสส สิบสอง คน สิบสอง คนใน เอ่อ สี่สิบสี่ เนี่ยที่จะโดน และใน สิบสอง เนี่ยก็เป็นแกนนำสำคัญเนี่ยอยู่ สามสี่ คนเช่น เอ่อ คุณณัฐพงษ์เองเลยนะ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ คุณสิริกัญญาตันสกุล คุณวิโรจน์นะ แล้วรู้สึกจะมีคุณรังสิมันต์โรมด้วยนะเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้อ่อนแรงอ่ะ หมายถึงพรรคส้มก็จะอ่อนแรงลง ลงไปอีก ถูกไหมคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าต่อจากเนี้ยการขับเคลื่อนของตัวพรรคส้มต่อจากนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ในความอ่อนแรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะได้คะแนนสงสารก็ได้ เพราะว่าเขาก็จะไปปลุกอีกว่าเนี่ยนิติสงครามกับฉันอีกแล้ว เห็นไหมเป็นฉันเนี่ยแหละ อะไรๆก็ส้ม ส้มเนี่ยโดนอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นคนอื่นเนี่ยไม่เคยโดนเลย อะไรทำนองลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ คือที่มีการประเมินกันเนาะว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะ แม้ว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกแน่ๆแล้วเนี่ย แต่ว่าการอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ครบไม่ครบสี่ปี แต่จะมีการยุบสภาก่อน เพราะมันมีล็อกของคุณธนาธรเนี่ยรออยู่ คุณธนาธรเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ไปสิบปีใช่ไหมคะ จะไปพ้นเนี่ยตอนปีเจ็ดสอง ไปพ้นปีเจ็ดสองน่าจะประมาณกุมภาหรือมีนาคม ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันหก หกเก้าใช่ไหม หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เขาก็เลยมองว่าเนี่ยภายในไม่เกินสามปีอ่ะน่าจะมีการยุบก่อน อาจจะยุบไปปลายปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็ได้ เพื่อทำอะไร เพื่อให้คุณธนาธรเนี่ยยังลงสมัครในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ได้ และก็เท่ากับว่าคุณธนาธรจะต้องรอไปอีกรอบนึงเลย นะเท่ากับอีก เจ็ดแปด ปีอ่ะ อันเนี้ยมันก็เลยทำให้คนอ่ะมองในลักษณะแบบนี้เออดังนั้นเนี่ยเส้นทางของทางพรรคประชาชนต่อจากเนี้ยมันก็จะยากขึ้นคนที่จะเอามาทดแทนคุณเท้งเรายังมองไม่เห็นเลยนะว่าจะเอาใครเนี่ยมามาแทนได้เนาะตอนนี้ก็มีบางคนพูดถึงคุณไอติมว่าจะเป็นแถวคนที่จะขึ้นมาต่อเนี่ยได้หรือเปล่าก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าตัวของคุณไอติมจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อตอนนี้น่าจะอายุยังไม่ถึงสามสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาว่าเขาเนี่ยถ้ามาเนี่ยเขาจะยังเป็นนายเอ่อเป็นเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกไม่ได้เพราะอายุยังไม่ถึงตามกฎหมายแต่เนี่ยพอมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีประเด็นปัญหานั้นแล้วเนื่องจากเป็นฝ่ายค้านแน่ๆดังนั้นก็ไม่รู้ว่าแถวสี่อันนี้ต้องแถวสี่แล้วเนาะแถวหนึ่งคุณธนาธรแถวสองตอนนั้นเป็นอะไรคุณคุณพิธา
ชัยวัฒน์
เอ่อคุณชัยธวัฒน์นะเอ่อพิธาแล้วก็เนี่ยมาคุณเอ่อคุณเท้งใช่ไหมอันนี้จะแถวสี่แถวห้าแล้วถูกไหมเออมันก็เนี่ยก็เหลือที่มองเห็นกันก็อาจจะเป็นคุณไอติมหรืออาจจะเป็นคนที่คุณธนาธรเลือกมาอีกก็ได้เพราะว่าถ้าดูจากสายแล้วเนี่ยคุณไอติมก็ไม่ใช่สายธนาธร
เอ่อพิธา
อืม
อือฮึ ก็ ถ้าเกิด สี่สิบสี่ สส โดนไปก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณวิโรจน์เอย คุณเท้งเอย หรือคุณไหมเอย ก็คงจะยังไม่หายไปจากการเมืองไทยครับ ก็เราก็จะมีผู้ช่วยหาเสียงเพิ่มขึ้นอีก สี่ คนนะครับ ก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะมี
เออ
มันจะมีเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มีผู้ช่วยหาเสียงมากที่สุดในประเทศไทยครับ มา วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมจิตต์ นวเครือสุนทรนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รวมหัวเฝ้าบ้านเห่าความจริงกัดไม่ปล่อย